สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนคลิปนี้เป็นคลิปแนวทางของจีนเช้าจีนบ่ายนะคะประจำที่สามกุมภาพันธ์ปีหกหกนะ คำเตือนทางช่องของเราไม่สนับสนุนให้ทุกท่านเล่นการพนันนะคะ สำหรับจีนเช้าตัวเด่นก็คือเก้ากับสอง สามกับหก เก้าศูนย์ เก้าหนึ่ง เก้าสอง เก้าสาม เก้าหก เก้าแปด สองศูนย์ สองหนึ่ง สองสาม สองหก สองแปด สองเก้า จับคู่เก้าสอง สองเก้า เก้าสาม สามเก้า สองหก หกสอง หกสาม สามหกนะง่ายๆสั้นๆนะคะ สามตัวจะซื้อหรือไม่ซื้อก็ไม่เป็นไรเด้อ ลงไว้ให้ดูให้เตะตาเนาะ เก้าสองหก หกเก้าสาม สามสองหก สองหกแปด หนึ่งเก้าสาม เพื่อนๆจับคู่หันเอาเด้อเลขสี่ตัวนี่เนาะ ต่อไปบ่าย สามกับหก ห้ากับแปด สามศูนย์ สามหนึ่ง สามสาม สามหก สามแปด สามเก้า หกศูนย์ หกหนึ่ง หกสอง หกสาม หกห้า หกแปด หกเก้า สามหกศูนย์ สามแปดหก สามแปดหนึ่ง หนึ่งหกแปด จับคู่ก็สามห้าห้าสาม สามหกหกสาม หกแปดแปดหก ห้าหกหกห้าเนาะ ก็ขอเป็นเพื่อนทุกคนโชคดีเด้อ สามกับหกมาเหมือนกันเนาะต่างกันเก้ากับสอง ห้ากับแปดนะ ก็ลืมบ่ายลุ้นเช้าเช้าลุ้นบ่ายเด้อใครจะเล่น วี ไอ พี ลุ้น วี ไอ พี ก็จับคู่ลุ้นเอานะ สำหรับคลิปนี้ก็จบลงแต่เพียงแค่นี้เนาะโชคดีทุกคนทุกแนวทางนะคะ